เขามีคำสอนเลยว่า มาราธอนนั้นถ้าเริ่มมันเร็วก็จะจบเร็ว ผมณรงค์ เทียมเมฆนะครับ ก็เคยเป็นอาจารย์อยู่ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ในวงการวิ่งเนี่ย ก็เริ่มจากการเป็นผู้ริเริ่มจัดวิ่งที่จอมบึงเมื่อ 35 ปีที่แล้ว แล้วก็จัดต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน ส่วนในวงการวิ่งก็เป็นผู้ทรงคุณวุฒิของสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส. คือการวิ่งของผมเนี่ยโดยวิถีชีวิต ผมเกิดในชนบทบ้านอยู่เชิงเขา แล้วก็จากบ้านไปสัก2 กิโลก็เป็นทะเล เพราะฉะนั้นระหว่างเขากับทะเลเนี่ยก็ตั้งแต่จำความได้ก็ต้องเดินต้องวิ่ง ไปจากเขาจากบ้านเชิงเขาไปทะเลวิถีชีวิตมันก็ต้องเดินต้องวิ่งตลอด เพราะว่าถ้าไม่วิ่งก็ไม่ได้เพราะทรายมันร้อน มันเลยบังคับให้เราต้องวิ่ง นั่นคือวิถีชีวิต แต่การวิ่งแบบที่รู้จักกันแบบเรียกว่าวิ่งเนี่ยก็เริ่มแต่จำได้ว่าตั้งแต่เรียนมัธยม วิ่งเล่นฟุตบอล วิ่งเล่นฟุตบอลมันก็ต้องซ้อมต้องตื่นเช้าซ้อมวิ่งเพื่อให้ร่างกายแข็งแรงเล่นกีฬามาตลอดทั้งเป็นทั้งนักฟุตบอล เป็นทั้งนักกรีฑา พอเรียนอุดมศึกษาเรียนระดับมหาวิทยาลัยก็วิ่งทางไกลคือวิ่งระยะ 5,000 เมตรอะไรเงี้ยก็ทำให้ได้วิ่งมาตลอด แต่พออายุสัก 35 มันเริ่ม กีฬาที่ต้องปะทะที่ต้องใช้ ความเร็วมากๆเนี่ยมันก็ไม่ค่อยเหมาะก็หันมาวิ่งเพื่อสุขภาพอันก็การวิ่งเพื่อสุขภาพแบบที่เรารู้จักกันปัจจุบันนี้ก็น่าจะเริ่มตั้งแต่อายุประมาณสัก 30 กว่าปี 35 ปี หลังที่เราเริ่มมาวิ่งเพื่อสุขภาพเราพบว่าสิ่งเหล่านั้นตั้งแต่เกิดมาที่เราเริ่มวิ่งชายหาดวิ่งขึ้นภูเขาแล้ววันหนึ่งเนี่ยมันก็ส่งผลกับเราในช่วงที่เราอายุมากขึ้น ก็วิ่งมาราธอนเมื่ออายุ 60 ปี เริ่มต้นมาราธอนนะ ก่อนหน้านั้นก็วิ่ง 10 กิโลบ้าง 21 กิโลบ้างในสนามวิ่ง แต่พออายุ 60 เราก็ตั้งใจว่าจะฉลองอายุ 60 ของเราด้วยการวิ่งมาราธอนฟูลมาราธอนก็เป็นมาราธอนครั้งแรกในชีวิต เพราะว่ามีคนพูดว่ามาราธอนครั้งแรกต้องเริ่มที่จอมบึง <laughs> ก็เลยใช้ การฉลอง 60 ปีมาราธอนที่จอมบึง ก่อนวิ่งเราก็กลัวกลัวการซ้อมไม่ถึง ส่วนใหญ่ก็ซ้อมอาทิตย์ละ 5 วัน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็เป็น 5 กิโล แล้วก็นานๆก็ 10 กิโลบ้าง แล้วก็ ไปลงฮาล์ฟมาราธอน 21 บ้างนิดหน่อย ดังนั้นวันวิ่งลงวิ่งมาราธอนเนี่ยหวั่นไหวทำให้ถึงกับนอนไม่หลับด้วย เพราะความกังวล ก็ทำให้ มีความไม่มั่นใจเลย แล้วก็แต่มันก็จบไปได้ก็ทำให้เกิดความรู้สึกภาคภูมิใจครับ ไม่คิดจะเลิกวิ่งก็คือจะวิ่ง ไปจนกระทั่งจะวิ่งไม่ไหวปีนี้อายุย่างเข้า75 ปี ก็จะวิ่งจนกว่า มันจะวิ่งไม่ไหวเพราะว่าการวิ่งแต่ละครั้งมันให้ชีวิตใหม่กับเรา เพราะถ้าเราไปถึงฟูลมาราธอนได้ในแต่ละปีเนี่ยมันจะทำให้ความรู้สึกชราภาพเนี่ยมันจะลดลงไปเลยจิตใจก็จะดูสดขึ้นร่างกายก็ดูกระฉับกระเฉงขึ้นถ้าเราจิตใจเราห่อเหี่ยวกับบางเรื่องความเครียดความชรามันก็กลับมาเยือนเรา ดังนั้นจึงคิดว่า จะไม่หยุดแต่ว่าจะทำไปแบบเท่าที่กำลังของคนวัยนี้จะมีอยู่ แนะนำอะไรกับคนวิ่งใหม่ ก็ใจเย็นๆไม่ต้องรีบร้อนค่อยเป็นค่อยไปนะฮะมีสติ ไม่ใช่ว่าเข้าสู่วงการวิ่งปั๊บก็มองอีลีท มองคนที่เขา เป็นไอดอลแล้วก็อยากจะเป็นอย่างเขาแล้วก็โหมหนัก หนักเร็วก็ไปเร็วเหมือนกันก็อันนี้ก็คือต้อง มีสติมีความรอบคอบค่อยเป็นค่อยไป ไม่ควรเร่งเข้าสู่สนามวิ่งที่ไกล เร็วๆก็คือค่อยๆค่อยๆบ่มเพาะเขามีคำสอนเลยว่า มาราธอนนั้นถ้าเริ่มมันเร็วก็จะจบเร็ว ความภูมิใจสูงสุดน่าจะ 19 ปีของการที่ทำเรื่องวิ่งมาเนี่ย ได้อยู่กับการทำงานกับสสส.ซึ่งต้องไปส่งเสริมไปรณรงค์ให้คนเพิ่มการมีกิจกรรมทางกายอันหนึ่งก็คือเรื่องวิ่ง ซึ่งมันทำได้ ง่ายที่สุดปีแรกที่ทำงานกับสสส.มีคนไทยออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งอยู่ที่ประมาณ 5 ล้านคนเศษๆแต่ว่าในปีที่แล้วคือปี 2562 เนี่ย มีคนออกกำลังกายด้วยการเดินวิ่งเพื่อสุขภาพ 17 ล้านคน นี่คือสิ่งที่ทำมาตลอด 19 ปีด้วยการ สื่อสารรณรงค์ให้ความรู้ต่างๆนี่เป็นความภูมิใจที่สุดครับ